สวัสดีทุกคน วันนี้อยู่กับช่อง Bad Guy 404 วันนี้จะเปิดชื่อเพื่อนทุกคนให้หมดเลย อันนี้จริงจะเชิญเพื่อนคนหนึ่งมาแต่นั่นแหละข้อความเต็ม เชิญไม่ได้
หายแล้วก็หายแล้วมองพาเรา
เลย ทำสัญญาคือเปิดชื่อเพื่อนทุกคนให้หมดเลย
ทำไมมันอันนี้ไม่ได้เดี๋ยวมัน
อ้าว
นี่ตลอดเลย
แม่
ไปเสร็จแล้วกัน อ่ะยังดีอยู่ยังดีอยู่โอเค
นี่
ยังดีอยู่ฉะนั้นจะเปิดชื่อ
เออชาเยอะแล้วนะนี้ ระวังร้อนของ
เพื่อน
ที่แล้วหน่อย
ให้หมดเลยต่อไปนี่เพื่อนสนิท หนึ่งคน
แล้วถูกแล้วนะ
นี่คือเพื่อนสนิท
โอ้ยไม่ใช่แล้ว
พิมพ์ไปเลยนะ พิมพ์บอกเพื่อน เปิด
เป็นไงโอ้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 
เปิด
ดูตา
น้องช่างเถอะพูดเถอะ
อุ้ยเหี้ย ดูตามันสิ ดูตา
เปิดชื่อแล้ว
ร้อนหินมเหรอ
อัด
เปิดพัดลม ทำไมมันเจาะพัดลมด้วยเราก็ไม่เปิดพัดลมก็เย็นนะ
ให้
โอ้โหนี่อีกแล้ว พอดูเอาผ้าอ้อมมาก็จ้านี่
แล้ว
ผ้าอ้อมนี่
เอาชื่อให้แล้วนะเพื่อนนะ ที่สอง พลอยพิชน ดาด้า เมสาลิน
นี่มาห่อ
คนนี้ชื่อไหนดูซิมีอะไรบ้าง
ยัง โอ้
นี่ชื่อเพื่อนสนิทอยู่เชิญไปบ่อยคนนี้ เพื่อนเล่นล่าสุด ลินที่
โอ้โห
อันนี้
ดูดิ
คือเพื่อนสนิทอยู่สองคนเนี้ยสองสามคนนี่เพื่อนสนิทหมดเลยไม่ต้องบอกใครเพื่อนสนิทนี่คือทุกคนจะมีเขา และไม่สามารถเชิญอะไรได้เลย
นอน
โอเคเข้าเกม
ไปนอนดื้อ
โอเค ทุกคนจำได้ใช่ไหม นี่คือของทั้งหมด เอากล่อง
อ๋อ
ใส่เข้า เอา งะ ไปใส่ต่อ
ว่า
เรียบร้อยไปตัดไม้เพิ่มดีกว่า
ถ้าผมเรียกผู้หญิงมันไม่แสดง เรื่องเรียกผู้หญิง
ใช้ขวานไม้ไปก่อนแล้วกัน
ได้ อะไรเนี่ยมันไม่ซื้อหรือผู้ชาย
ไปเรื่อยๆขุดไป
มันใช่
ขุดไปขุดไปนี่เปิดชื่อเพื่อนหมดนะไม่ต้องมาถามว่าชื่ออยู่ไหนชื่ออยู่ไหน เปิดหมดแล้วนะ
ต้องปิดไฟด้วย ถึงมันจะนอน
ไปดูในคลิปได้เลย
ยัง
เปิดไปแล้วลืม
ออกไม่เจอ
ดูสิ ไก่พร้อม
น้ำเลยบ่ายแล้วแบบนั้น
เตรียมของเหมือนเดิม
ไปไม่ เปียก กินไม่ได้
ใส่ของมา
แล้ว
เอาไปนั่นเลยขอเผาอันนี้ไอรอนก่อนไอรอนเยอะ เอาไม้ไปให้หมดเลย
อะไรอีก
ไปเยอะๆ
หาทางออกจากบ้าน ไม่ได้ ไม่ได้
นี่
ไม่เอาจากนั้นเลย
จะเริ่มสร้างบ้านกันวันไหนดี ให้คอมเมนต์มาว่าจะเริ่มสร้าง เกือบไปแล้ว
ไม่ทำไมอ่ะ
ทีนี้เราก็ไปเก็บแล้วมันก็เราไปไว้ในนั้นว่าจะขึ้น
ก็เออบอกเกือบไปแล้ว โอเคทีนี้ก็ต้องทำท็อชเพิ่ม
เราที่ไหน
มีไอรอนเก็บไว้ที่เอาไปเอา
กินอะไรเจ๊ก่อนฮะ
เก็บให้หมดเลย
ยาเด็กยังไง
นี่เก็บ
อ้าว
เอาถอดได้
พวกไม่เก็บดีกว่า
ถอดได้
เฮ้ย
เอากินไปแค่นั้นแหละ โอเค รอไอรอนต่อ รถเร็วรถเร็ว ระหว่างนี้เราจะครับท็อชไปเรื่อยๆ
ไม่นอนเลยมานี่
นี่กันไกลได้ละ กันไกลไปตัดสาหร่าย
อีห่าไม่นอน อะไรนม
ลืมไปไม้เราใช้นั้นหมดแล้ว
นอนนะ ไป
วันนี้เราจะไปตัดไม้เพิ่ม
นอนในตัว
จะขอไม่ลงเหมืองวันนี้ และต้องไปฆ่า monster ด้วย เก็บเวลฮิวเวลฮิวเวลอุ้ย
ได้
จุดไฟเผาไม่ค้อนตก
อุ้ยจะตายแล้ว ไม่ฉันจะไม่ยอมตาย ฉันไม่ตายปะอุ้ยตาย
เอานอนไม่นอนหรือจะเตะไปนั่ง
ยกเลิกนี่ดีกว่ามี1 ดาวพอดี
นอน
ไปฉันไม่ตายอุ้ยเขียว
มันจะนอนไหม
โดนไม่โดนตัวฉันหรอก
นี่
โดนแล้วโดนแล้วมันโดนแล้ว มันโดนแล้ว
ไม่อยู่ในฐานะกู
อุ้ยไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ
เขารู้ว่าเออตัวแล้วก็ขอ ปากของ
โอเคตอนนี้เราถึงเวล2แล้วเวลสำคัญมากเกมนี้ไม่งั้นจะเกิดใหม่ไม่ได้
บาดและ
จะ
นอนใช่ไหม นี่แหละ
อัดโฆษณาลุงด้วยอ่ะเสร็จแล้วได้
จะนอน
ของฟรี
ห้ามออกนะ
ลงไปวันนี้จะทำ quest คราฟถ่านดำเหรอ ต้องเผาไหม้ใช่ไหม
ขึ้น
เอามาให้หมดเลย คัดเพิ่มคัดเพิ่ม
อะไรเนี่ย
ห้องอุ่นเราเข้าไม่ได้นะ
เดี๋ยวไม้โอ้ยลืมไปยังไม่จะตัดไม้เลยลงมาทำไมเนี่ย เด็กต่างหากอุ้ยอุ้ยอ๋อลืมไปของระวัง มีดเรา
ไปเดี๋ยวเขา
เสร็จละ
เดี๋ยวลงมาเดี๋ยวเราจะกินเองเห็นไหมถ้าหนูตรงนี้
ได้อะไรอีกอะ อุ้ยอุ้ยลืมอันนี้ iron เหรอ มันความว่ายังไง iron สองอัน อู้ อู้ โอ้ เยอะเนี่ย เพลงสุดยอด
ไม่เป็นไร เลือดจบแล้ว
โอเคตัดไม้ทำได้ละมันว่าจะไม่มี monster แถวนี้เนี่ย
นี่เหรอวะ เนี่ย
ขุดใบไม
กุญแจนิ้วกุญแจนิ้ว
้ขุดใบไม้ นี่จริงก็มีคนเล่นเกมอยู่คนหนึ่งอยู่ข้างๆนะ
ขายห้องต่อไปหรือเปล่า
อาจมีเสียงรบกวนนิดหน่อยแต่ใช่เขาเล่นสนุกดี
โอ้ยังเกิดไม่ได้อ่ะ
เธอไปเลี้ยงเด็กคนใหม่เนี่ย
ขุดไปเลย
ไม่ได้นะ
ต้นไม้ ต้นไม้สวยงาม
มันเกิดอะไร
ลงไปลงไป
นี่คุณเจอของเขาหรอ เปิดไฟก่อนดิ
ออกมานี่มีไม้ละ
จะได้มองเห็น
ครับพอได้
อ้าวเด็กหายเลย
ทอดลานทอดลาว
ไม่ ว่า
ร้อยที่ขุดจะพังไหม
เอากุญแจเปิดอ่ะ
แล้วแม่กุญแจอะ
อุ้ยที่ขุดจะพังละ
กุญแจหายไปแล้ว
มีไม้อยู่มีไม้อยู่มีไม้เพิ่มเอาที่ขุด
เหมือนนั่ง
ฉันจะไม่ขับพวก
ให้ไข่หาเด็กว่าเด็กอยู่ไหน
หรือว่าเด็กอยู่ตรง
เรียบร้อยเรียบร้อยเสร็จแล้ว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 เอาไอรอนเพิ่ม
อยู่กับปืนอีดอก ไอเด็กไปหรอกต้องเลี้ยงใหม่ละ
ไม่มีไม้เพิ่มแล้วใช่ไปต่อของพร้อม
ไปดูคนมาด้วย
อาหารพร้อม อาวุธพร้อมไป แต่ขวานไม่พร้อม
ให้ไปทำไม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรลงไปลงไปลงไป
แล้วก็ตก
อ้าว นี่มันเหมือนเดิม
อีกเวอร์
อ้าวทำไมมัน
เฮ้ย
นี่ลงทำไมมันแบบ
อ้าวเด็ก
ทำไมมันมืดลง
ไม่ทำยูทูบหรอ เอาเด็กฝา
โอเค ลงไปต่อลงไปเรื่อยๆ
เด็กฝามันทำยังไงดีอะ
นี่ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ตุ๊กตาบอกว่าเป็นคนทำยูทูบเหรอ
เกือบร่วงอันนี้ไปแล้วอันนี้ไปแล้วไปไป
ตู้เย็นเด็ก
จำได้ว่าจะมีทางขึ้นไปสู่จุดสูงสุดและมันจะมีอะไรก็ไม่รู้ล่าสุดได้มรกตมาอ่ะรู้ไปเก็บแล้ว
โอ้โห แล้วก็เก็บกุญแจไว้
ต้องฝ่าตรง นี้ไปเรื่อยๆและมันก็ลำบากมากๆลำบากสุดๆเลย มืดจัง เรามีท็อตแปดอันเฮ้ยท็อตแปดอันเลยนะ
ทอดให้หมดเลย
อุ้ยสวยเรา
หมาอันนั้น
ต้องใช้ท็อตอย่างประหยัด
ไปกินนอน
ลงรูเนี่ยอู้ หูฉันทำไมฉันไม่ลงรูนี้ตั้งแต่แรกอะ
อะไรอย่างนี้
ไม่ทานล่ะ
มันได้ขนมขึ้นมา
ต้องมืดอู้หูย น่าจะลงรูนี้แน่ นี่ไอ้แล้วเอาเอมมารอนไปก่อนละ
กิน
อุ้ยมรกตมากเลยดูดิ สวยเลยขุดแป๊บ
โอ้โหไม่ถึงอร่อย
อย่างหนอ
ขุดไปเลย ทำนี้อย่างดีเลย มีตั้งหลายรู
โอ้โหโอ้โห
มีตั้งหลายรูอู้
เฮ้ย
double
โต
แค่นี้เอง
กินเสร็จแล้วก็กิน
แค่นี้เองเหรอ
เอาไว้ให้มันแบบริมๆได้ไหม
อย่างน้อยก็มีรูไว้ พระเจ้า
เราแวะแต่อีกที
เมื่อไหร่ที่เจอเราดีใจทำไมแค่ iron แต่มันก็มีประโยชน์นะ
อ้าว อ้าวแล้วพระอ้อมแม่ล่ะ
โอเคลุยต่อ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  ทอดเราเหลือ3แล้ว
อ้าวไม่บอก
เราไม่มีไม้ด้วยปลูกต้นไม้แถวนี้ได้ไหมอ่ะ
เดี๋ยวไม่ได้เสียแล้วไม่เสียแล้ว
อันนี้
ไปนอนแบบนี้เนี่ย
จะแบบสวนรวมเลยแล้วกันนะทั้งตัดไม้ด้วยทั้งอันนั้นด้วยดี ดี
มันต้องใส่ผ้าอ้อม
เดี๋ยวที่ฐานสำคัญ
มันเปลี่ยนที่หรอ มันหายไปตาไปที่ น้องแมนอยู่กับลิเวอร์พูล
หลังจากนี้เราจะกลับบ้าน มั้งนะเอ้ยท็อตยังไม่หมดเลยอันเดียวต้อง
มิวเมื่อกี้มันมีป้ายไม่ใช่เอากุญแจไปใส่ป้ายนั้นเลย
เสี่ยงดวงเสี่ยงดวง ทางไหนดีอะ ทางโอ้ยฉันไปแล้วทางนี้ก็อู้อู ถ้าจะตีมันก็ห้ามมองมันแล้วกันนะ